ลัคนาราศีตุลต้องฟังเพราะคลิปนี้ทำมาเพื่อคุณโดยเฉพาะนะคะ เป็นคลิปรายเดือนประจำเดือนมกราคม 2568 ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าดวงของคุณจะเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ดวงของคุณนะคะอาจจะมาเร็วหรือว่ามาช้ากว่าเดือนมกราสักเล็กน้อย อันนี้ต้องสังเกตตัวเองดีๆนะคะ เริ่มต้นที่ไพ่3ใบแรกค่ะ คือไพ่ของความเป็นตัวตนว้าวไพ่เปิดมา3ใบแรกก็คือใบแรกนะคะก็คือไพ่พระพรหมเลย เดี๋ยวเราลองมาดูกันต่อนะคะว่าไพ่ความเป็นตัวตนของคุณจะเป็นยังไงต่อไป ได้ไพ่ ใบแรกคือพระพรหมแล้วก็ปิดท้ายด้วยพระศิวะนะคะมีแนวโน้มเหมือนกันนะว่าสำหรับตัวชาวตุลเองอะค่ะถ้าเกิดว่าคุณแบบนับถืออยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะก็สามารถไปไหว้พระพรหมได้พระศิวะได้แล้วก็ พระตรีมูรติได้นะคะเพราะว่าพระตรีมูรติเนี่ยจะเป็นการรวมตัวกันของพระพรหมพระศิวะแล้วก็พระวิษณุนะคะ ความหมายของไพ่ความเป็นตัวตนที่ขึ้นมาแบบนี้ ไพ่ใบแรกอะมันคือคำว่าการให้อภัย ส่วนใบที่2อะค่ะก็คือการเริ่มต้นใหม่ ส่วนใบที่3นะคะก็คือการแบบว่า อะไรที่เราสามารถที่จะจัดการได้ หรือว่าบางทีอะค่ะบางครั้งความใจดีของเราอะมัน ใจดีมากจนเกินไป หรือว่าการที่คุณนิ่งเฉยอะค่ะแล้วแบบไม่ทำอะไรเลยแล้วมันส่งผลทำให้ มันมีผลอยู่นะตอนนี้มันก็เลยที่ทำให้คุณจะต้องจัดการลงมือทำอะไรบางอย่างจะต้องจัดการ จะต้องใช้ไม้แข็งนะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยพระศิวะเองเนี่ยเป็นองค์ที่ค่อนข้างที่จะใช้ชีวิตสมถะค่อนข้างที่จะเรียบง่ายมากๆแต่พอถึงคราวที่แบบจะออกมาบูล้างผลาญแล้วอะก็คือสุดเหมือนกันแสดงว่าคุณเป็นคนที่เวลาโมโหอะค่ะก็จะเป็นคนที่โมโหแบบสุดเหมือนกันดังนั้นก็ให้เรามาระวังในตรงนี้ด้วยแสดงว่าในช่วงของเดือนมกราคมอะค่ะมันอาจจะมีเหตุบางอย่างที่ทำให้เหมือนกับเป็นบททดสอบนะคะในชีวิตคุณหรือว่าบททดสอบ อารมณ์ตัวเองนะแล้วกันนะคะว่าจะต้องควบคุมอารมณ์ให้ได้มากกว่าปกตินะคะมันอาจจะมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างเกิดขึ้นและมันนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงเป็น new version นะคะก็คือการสืบชะตามันคือการทำพิธีเพื่อที่จะเหมือนกับเป็นการสะเดาะเคราะห์ใช่ไหมคะสะเดาะเคราะห์จากร้ายกลายเป็นดีแสดงว่ามันต้องมีเหตุจากร้ายก่อนอะแล้วให้แบบพลิกกลับกลายมาเป็นดีอะค่ะและสุดท้ายอะพระพรหมก็คือ เป็น เหมือนกับเป็นการสร้างสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นหรือว่าเป็นการรักษา เอาไว้ซึ่ง ความเป็นตัวตนของคุณหรือว่าอะไรบางอย่างที่คุณจะต้องปกป้องรักษานะคะแต่ในขณะเดียวกันน่ะไพ่ของพระพรหมอย่างที่บอกนะคะก็คือการให้อภัยซึ่งนัดมองว่าในช่วงของเดือนมกราคมนะคะคุณอาจจะได้เจอเหตุการณ์บางอย่างอาจจะมีคนเข้ามาแล้วคือ เข้ามาขอโทษก็ได้นะคะหรือว่าพูดตรงๆหรืออะไรบางอย่างอะไรเงี้ยค่ะหรือว่าเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่ทำให้คุณต้องปล่อยวางแล้วก็ต้องรู้จักการให้อภัย บางทีอ่ะกับตัวไพ่อ่ะบางทีมันอาจจะหมายถึงการให้อภัยตัวเองก็ได้ นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อไปสำหรับในเรื่องของความเป็นตัวตน โดดเด่นนะคะในเรื่องของพระแม่คงคาก็คือความใจดีความมีเมตตาอีกเหมือนกัน ความอ่อนโยนความอ่อนหวานนะคะแล้วก็ในขณะเดียวกันนะมันคือการบำบัด โดยภาพรวมนะคะนัดมองว่าสำหรับชาวตุลเองนะคะคุณอาจจะ ได้รับการชำระล้างอะไรบางอย่างครั้งใหญ่หรือว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่หรือว่าการ ฮีลใจตัวเองหรือว่าการพลิกสถานการณ์ครั้งใหญ่เลยอะค่ะเกิดขึ้นเพราะว่าจากไพ่พระแม่คงคา1แล้วก็จากไพ่ สืบชะตา2นะคะแล้วก็จากไพ่ของพระพรหมอีก3มันคือการปฏิวัติอาจจะเป็นการปฏิวัตินิสัยของเราว่าเฮ้ยฉันจะไม่ขี้เกียจแล้วนะมันเริ่มเดือนใหม่แล้วของปีใหม่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะฉันจะต้องเปลี่ยนไปอีก คนนึงอาจจะเป็นการหักดิบอะไรบางอย่างอย่างเงี้ยค่ะก็ได้เหมือนกัน จริงๆแล้วตัวคุณเป็นคนเก่งเป็นคนที่มีความสามารถนะคะเพียงแต่ว่าคุณอาจจะต้องใช้มันให้ถูกจุดให้ถูกเวลาเพราะว่าไพ่ผู้ใหญ่อุปถัมภ์มาขึ้นมานะคะ คือบางทีคุณอาจจะต้องเข้าหาผู้ใหญ่มากกว่านี้ค่ะเพราะว่าด้วยความที่ชาวตุลนะคุณเป็นคน ตรงๆเป็นคนชัดเจนเป็นคนทื่อๆบางทีอาจจะ เข้าหาผู้ใหญ่ไม่ค่อยเป็น อาจจะต้องรู้จักการน้อมน้อมอ่อนน้อมถ่อมตนหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าไพ่ของพระแม่คงคามันก็คือความอ่อนหวานอ่อนโยนแล้วก็ความอ่อนน้อมถ่อมตนด้วยหรือว่าการเข้าไปขอโทษขอขมาอะไรเงี้ยค่ะ ก็ได้ เรามาดูในเรื่องของการเงินกัน พอพูดถึงเงินนะคะลัคนาราศีตุลความเป็นตุลก็ขึ้นมาเลยสัญลักษณ์ของความเป็นตุลก็ขึ้นมา เงินกับงานนะจะเปิดคู่กันเลยนะคะการงานล่ะการงานเป็นยังไง เงินกับงาน การเงินน่ะอาจจะอยู่ในช่วงเวลาของความแบบช่วงจังหวะของความแบบสบายๆนะคะแล้วเงินที่ได้ส่วนใหญ่นะคะมันเหมือนมันชิลนะคะสำหรับในเรื่องของการเงินนะคะคุณอาจจะมีเกณฑ์การออกรถใหม่นะคะหรือว่า มีเกณฑ์การเดินทางท่องเที่ยวนะคะซึ่งเป็นการเดินทางที่ไปกับครอบครัวดูเหมือนจะเป็นทริปที่ค่อนข้างที่จะอบอุ่นเลยทีเดียวมันดูสบายๆอ่ะสำหรับชาวตุลนะคะแล้วก็กับไพ่พระแม่สรัสวดีเนี่ยขึ้นมาหมายถึงความเก่งความมีสติปัญญาแล้วก็คือไพ่พระแม่สรัสวดีคือเก่งทุกด้านเลยไม่ว่าจะเป็นการร้องรำทำเพลงนะคะแสดงว่า แล้วก็ไพ่ท้าวทัตตรสเนี่ยก็ขึ้นมาเหมือนกันแสดงว่าสิ่งที่คุณทำอยู่อ่ะถ้าเกี่ยวเนื่องกับความบันเทิงเริงใจของผู้ชมอาจจะเป็นทางเบื้องหน้าเบื้องหลังนะคะหรือว่าอินฟูสร้างความบันเทิงสร้างรอยยิ้มให้กับผู้ชมผู้ฟังหรืออะไรเงี้ยค่ะจะค่อนข้างดี หรือว่าคุณอาจจะได้รับงานอีเวนต์นะคะให้ได้ไปออกไปร้องเพลงเปิดบูธหรือไม่ก็ไปจัดเซตลำโพงหรืออะไรแบบนี้นะคะก็ได้นะคะสำหรับในเรื่องของการเงินคือการเงินมันดูสบายๆอ่ะหรือ อาจจะหมายถึงกับว่าคือมันมีรายได้เข้ามาแหละมันสามารถมันเพียงพอต่อการใช้จ่ายอ่ะนะคะ แต่ให้ระมัดระวังนิดนึงก็คือคุณจะหมดไปเกี่ยวกับเรื่องของความบันเทิงเริงรมย์ที่มากจนเกินไปโดยเฉพาะกับชาวตุลที่เกิดในวันศุกร์ด้วยนะคะก็ให้ระมัดระวังหน่อย ต่อมานะคะในเรื่องของการงานค่ะ สำหรับการงานนะคะคุณต้อง present ตัวเองขึ้นมาให้ได้เยอะๆมากกว่านี้ เพราะว่าจริงๆแล้วว่ามีคนเขารอเหมือนกับอุปถัมภ์เมตตาเอ็นดูคุณอยู่นะเพียงแต่ว่าคุณก็จะต้องฉายแสงให้กับตัวเองด้วยอ่ะเพราะไม่งั้นนะสปอตไลท์มันจะส่องไปไม่ถึงตัวคุณ นะคะก็คือไพ่พระพิรุณเนี่ยการแห่นางแมวนะคะมันก็คือการขอฝนก่อนที่จะได้ฝนมามันก็จะต้อง เรียกร้องอะไรบางอย่างคือเขาเรียกว่าอะไร เหมือนกับขอร้องออกไปอ่ะแล้วต้องทำให้เขาเห็นต้องทำให้เขารับรู้ว่าเราต้องการตรงนั้นจริงๆอะค่ะก็คือในเรื่องของงานบางทีถ้าเกิดว่าคุณอยากได้งานคุณอาจจะต้องเข้าไปขอ ผู้หลักผู้ใหญ่ซึ่งเขาก็รอเตรียมให้คุณอยู่แล้วนะคะ สำหรับไพ่ใบนี้นะพระวิษณุเนี่ยก็คือขึ้นมาหมดเลยแสดงว่าชาวตุลคุณอาจจะต้องนับถือคุณอาจจะต้องไปไหว้พระตรีมูรติหรืออาจจะมีเกณฑ์ก็ได้นะคะในช่วงของเดือน มกราคมมีเกณฑ์ได้ไปไหว้พระตรีมูรตินะคะเพราะว่าขึ้นมาหมดแล้ว3องค์นะพระพรหมพระวิษณุนะคะแล้วก็พระศิวะ นะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่าใครสนใจแผ่นทองนะคะก็สามารถที่จะติดต่อมาได้นะคะอันนี้เนี่ยเป็นพระ ตรีมูรติที่ประกอบร่างแล้วรวมร่างแล้วเรียบร้อยนะคะส่วนอีกใบหนึ่งเนี่ยนะคะก็เป็นพระตรีมูรติเหมือนกันนะคะแต่ว่าเป็นการแยกร่างนะคะก็สามารถบูชาได้ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็สามารถติดต่อมาได้นะคะ ขายของนิดนึงขายของนิดนึง <laughs> ของมีจำนวนจำกัดนะคะอ่ะโอเคต่อมานะคะเรามาดูในเรื่องของความรักกันค่ะ จริงๆแล้วความรักกับพระตรีมูรติ กับพระตรีมูรติเนี่ยพวกเราจะคิดว่าขอได้แค่เรื่องความรักอย่างเดียวแต่จริงๆแล้วขอได้ทุกเรื่องเลยนะคะ ต่อมาค่ะอ๋ออีกอย่างหนึ่งเรื่องของการทำงานเนี่ยเจ้าที่ที่บ้านค่อนข้างดีนะคะหรือว่าสถานที่ที่คุณใช้ชีวิตอยู่อย่างเช่นโรงงานถ้าเกิดแบบบริษัทหรือว่าโรงงานตรงนั้นเนี่ยมีพระพรหมพระตรีมูรติหรือว่าพระศิวะหรือเทพ3องค์เนี้ยค่ะใดๆอันใดอันนึงเนี่ยนะคะอยู่เนี่ยก็ลองไปไหว้ขอพรดูนะคะจะส่งผลดีกับงานของคุณ ต่อมานะคะความรักค่ะเริ่มต้นจากคนโสด สำหรับคนโสดนะคะสำหรับคนโสดคนโสดจะมีคนแนะนำ ใครบางคนให้คุณรู้จัก เป็นการแนะนำกันแต่ว่า ไพ่ใบนี้มันคือการโดนหลอกนะคะแล้วยังไงต่อขอเปิดไพ่เพิ่มนะคะจริงๆแล้วคุณก็รู้สึกโอเคนะกับการที่คุณได้รู้จักกับคนคนนี้ค่ะเพียงแต่ว่าลึกๆแล้วคุณรู้สึกว่าบางทีเขาอาจจะเข้ามาหลอกคุณก็ได้ มันเหมือนแบบมันยังไม่ได้ไว้ใจ 100% หรือว่ายังรู้สึกว่ายังจะต้องดูกันไปก่อน มันมี2กรณีนะคะคือเราไปหลอกเขาก็เขาหลอกเรานั่นแหละกับไพ่ใบนี้ แต่นัทรู้สึกว่าจากในตัวไพ่ทั้ง3ใบที่เปิดมาเนี่ยก็ไพ่ใบเนี้ยคุณอาจจะแค่มีความคิดว่าคนเนี้ยที่เข้ามาเขาอาจจะต้องการอะไรบางอย่างจากคุณ เหมือนกับยังไม่ได้แบบจริงจัง 100% หรืออะไรเงี้ยค่ะ ในช่วงของเดือนมกราแต่ว่ามีคนเข้ามา จากคนแนะนำ นะคะทีนี้เรามาดูคนคุยกันบ้างค่ะคนคุยกันนะคะมีแนวโน้มเหมือนกันนะว่า คุณเนี่ยอาจจะมีคนคุยมากกว่า1คนนะคะหรือเขาคนนั้นเรื่องราวสามารถสลับกันได้อาจจะมีคนคุยมากกว่า1คน สำหรับคนคุยเนี่ยต้องบอกเลยนะคะว่า มันเหมือนยิ่งคุยแล้วมันยิ่งปวดหัว มันยิ่งคุยแล้วมันดูใจยิ่งมีปัญหาเข้ามา แล้วก็มันอาจจะเกิดสถานการณ์ที่ว่าเขาชอบเราเราไม่ชอบเขาหรือเราไปอีกชอบอีกคนนึงแต่เขาไม่ชอบเราอย่างเงี้ยค่ะเกิดขึ้นกับคนคุย กับตัวคุณกับชาวตุลนะคะ ต่อมานะคะเรามาดูในเรื่องของ คนที่มีแฟนมีคู่แล้วนะคะมีแฟนมีสามีภรรยาจริงๆรักกันดีนะนี่อันนี้นะคะรักกันดีเพียงแต่ว่าอยู่ในกรอบสักนิดนึงเถอะนะคะอยู่ในกรอบสักนิดนึงสมมุติว่าแฟนของคุณหรือว่าภรรยานะคะของคุณนะไม่ชอบให้ทำอะไรคุณก็อย่าไปดื้อไปทำแบบนั้นเขาก็บอกแล้วนะคะตั้งกฎเอาไว้แล้วว่าอย่าทำคุณก็จะไปทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะไม่งั้นนะมันจะสร้างความแตกร้าวให้ในครอบครัวได้นะคะให้ระมัดระวังหน่อยทั้งนี้ ทั้งนั้นเรื่องราวก็คือสามารถสลับกันได้บางทีไอ้ความดื้อเนี่ยอาจจะเป็น แฟนหรือสามีภรรยาคุณอยู่ก็ได้นะคะกับไพ่ใบนี้นะคะในเรื่องของ บุคคลที่3เข้ามามีอิทธิพลกับคู่ความสัมพันธ์ของคุณมันไม่ได้มาในรูปแบบของชู้กิ๊กหรือว่าคนที่เข้ามาเป็นเข้ามาจีบหรือว่าในความสัมพันธ์เชิงชู้สาวนะคะแต่ว่ามันจะมาในรูปแบบของอาจจะเป็นเพื่อนหรือว่าพ่อแม่ญาติฝั่งเราหรือฝั่งเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเข้ามา ที่ทำให้มันมีความ ที่ทำคือเรื่องของคนอื่นอะแต่กลับมาทะเลาะกันสองคนอะไรเงี้ยค่ะจากไพ่ใบนี้หรือบางทีเนี่ยจากสถานการณ์นะคะคุณอาจจะ ต้องเข้าไป เป็นตัวห้ามรบอะค่ะตัวห้ามศึกของใครคือเข้าไปอยู่ตรงกลางระหว่างสมมุติว่าแฟนกับพ่อแม่เขาแล้วเราต้องเข้าเป็นคนกลางหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะที่แบบที่มันค่อนข้างที่จะน่าอึดอัดเหมือนกันแต่โดยรวมแล้วนะคะถามว่ายังรักกันไหมก็ยังรักกันดีนะคะยังไม่ได้คิดว่าจะหนีไปไหนหรือว่าจะอะไรกันหรืออะไรอย่างเงี้ยยังไม่มีนะคะยังบรรยากาศถือว่ายังโอเคอยู่ ซึ่งนัดมองว่าชาวตุลเองนะคะคุณแค่เหมือนกับในตัวไพ่เนี่ยขึ้นมานะคะจริงๆแล้วว่าถ้าเกิดว่าใครที่นับถือพญาครุฑนะคะก็สามารถไปไหว้ได้เนาะสำหรับในช่วงของเดือนมกราคม โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันในคลิปอื่นๆสวัสดีค่ะ